สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาไปกางเต็นท์ที่ไหนเอ่ยน้องปาน ที่ไหนครับ La colline campground นะคะ เป็น จุดกางเต็นท์ที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ฝนตกไหมก็ไม่รู้
ซึ่งค่อนไปทาง กาญจนบุรีนะ อยู่ที่ริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะ ซึ่งเรามาเป็นรอบที่2แล้วนะคะ
รอบแรกก็มาจากครูอ้อมอ่ะมากับครูแล้วฝนจะตกไหมก็ไม่รู้เพราะฟ้าครึ้ม ครึ้ม
ตกมาคือ ก็วันนี้ก็เลยจะรีวิวให้นะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วมาไม่มีเวลารีวิวเลยนะคะ เพราะว่าต้องดูแลเด็กๆ เดี๋ยวรอบนี้เราจะรีวิวตัวเต็มให้นะคะ เราก็ถึง la colline campground แล้วนะคะ ก็มาถึงกัน เย็นไปหน่อยนึงนะคะ ก็อาจจะเลือกที่ยากหน่อยนะ แต่ว่า ก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาเน้นสงบแล้วก็เน้นปริมาณคนเนาะ ให้มันน้อยไม่ใช่เยอะนะ แล้วก็เนี่ยวิวนี่คือเต็นท์ของเรานะคะ เต็นท์ของเราก็คือจะอยู่ ประมาณติดน้ำเนาะ ติดน้ำเลยนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ เป็นตอนเย็นแล้วเนาะ หลังจากที่เราเจอฝนมานะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆของ la colline นะ ก็จะมีโซนตรงนู้นนะคะ จะเป็นโซนโดม แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนให้กางเต็นท์นะคะ ก็ได้กางริมน้ำเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะ ค่าบริการตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 250 บาท ก่อนหน้านี้เรามามันยังอยู่ที่ 150 แต่ตอนนี้เขาก็จำกัดคนนะคะ ก็อาจจะมากขึ้น วันนี้ไม่เจอน้องแพะเลย เพราะว่า <laughs> มันยังไม่มา นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ หลังจากที่ฝนตกชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ ที่นี่นะ la colline ก็จะบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีกิจกรรมให้ทำเห็นไหมคะ มี SUP board ด้วยนะคะ แล้วก็วิวเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ 360 องศานะ แต่ว่าเยอะ คือเป็นแนวพาโนรามายาวเลยนะคะ ก็เป็นพื้นน้ำแล้วก็ภูเขานะ เป็นสิ่งที่ ครอบครัวแคมปิ้งเราชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆนะคะ แล้วก็ ก็เล่นน้ำได้นะคะ เล่นน้ำได้
มันอยากเล่นแต่มันไม่เปลี่ยนใจละ
น้องปันบอกว่าน้องปันอยากเล่นใช่ไหม
แต่มันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
เปลี่ยนใจแล้วเพราะ
เพราะว่า
มันเย็นนะคะมันหนาว
ไม่เห็นอะไรเลย
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ที่นี้ก็เงียบดีเหมือนกัน ที่ได้ยินนี้มันเป็นเสียงเพลงของเรานะ ก็เราก็ มาเย็นเลย วันนี้กาง tarp ไม่ได้ กางไม่ทัน ก็เลย อาจจะ มีพื้นที่หน้าเต็นท์นิดหน่อยนะคะนี่ ก็เลยมานั่ง คุยกันรีวิวเรื่องห้องน้ำนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เราไปอาบน้ำมาแล้วนะคะ หน้าก็จะบ้านบ้านบ้านสุดๆนิดนึง วันนี้เนี่ยจะบอกว่าชื่นชม la colline มาก เพราะว่าครั้งก่อนมายังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ จะไปถ่ายให้ดูว่าสภาพห้องน้ำเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆนะคะ ห้องน้ำเนี่ยแยกชายและหญิงนะคะ แล้วในห้องน้ำแยกชายหญิงก็ยังแยกห้องอาบน้ำและห้องน้ำไว้ต่างหากนะคะ ก็เลยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมีคุณภาพสมกับราคานะคะ กลางคืนก็เงียบนะคะ คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่จะรักความสงบจริงๆ และปริมาณคนไม่เยอะนะคะ แล้วการที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันก็จะฟินมากสำหรับคนขี้หนาวอย่างเรานะคะ ก็ ตรงนี้เนี่ยให้คะแนนเยอะเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวโดยรอบกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มืดแล้ว และไม่อยากเสียงดังด้วย เราก็พก คือทริปนี้บอกตรงว่าไม่พร้อมหลายอย่าง หลังจากโควิดปิดไปนานนะคะ ทริปนี้ก็เลยจะเป็นทริปที่ค่อนข้างที่จะ ฉุกละหุก แล้วก็เตรียมการอะไรก็ไม่ค่อยเต็มที่นะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะมาชิลเนาะ แต่ว่าเรื่องของการรักษาระยะห่างแล้วก็ใส่แมสเนี่ยก็ยังต้องมีอยู่นะ เราก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามารีวิวต่อนะคะว่า la colline มีอะไรให้ดูอีกบ้าง ทางเดินไป ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเสาไฟฟ้าที่ เขาเรียกว่า เป็นเซ็นเซอร์อัตโนมัตินะคะ ถ้าเราเดินมาก็คือมันจะเปิดเองอ่ะ เป็นระบบฉลาด ไปรีวิวห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะ ก็ มีอ่างล้างหน้า ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำก็คนละฝั่งกันนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย บนนู้นนะคะก็จะเป็นเนินเขาที่น้องแพะเนี่ย มากินหญ้าโอ้มีนกด้วยนะคะ ธรรมชาติสุดๆไปเลย เด็กเมาไข่กระทะ
อร่อยดีนะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับทริป La Colline Campground นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ